เนี่ยถ้าเราเดินมาแล้วเราสะดุด <laughs> ถ้าเราสะดุดเนี่ยมีโอกาสหัวทิ่มแบบนี้ แต่ถ้าไปโทษสิ่งนี้ได้ไหม เราจะไปโทษว่าเขามีหยักอยู่ตรงนี้ได้ไหม หรือโทษไอ้ขาเราเอง ที่ขาเราเองต่างหาก สติเราเองต่างหากที่เดินไปแล้วก็ไปสะดุดเอง ถ้าเราจะบอกว่า คนคนนั้นสะดุดตาเหลือเกิน สะดุดตาเราเหลือเกินแล้วก็ มาทำให้เราตกหลุมรักคุณทำไม ก็หน้าตาเขาก็เกิดมาเพราะศีลของเขาไงศีลของเขาดีเขาก็เกิดมาหน้าตาดีแล้วเราก็ไปไปสะดุดรักเขาเองไปสะดุดเอง แล้วบอกว่า ผ่านเข้ามาในชีวิตฉันทำไมมาทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไปหมดเลย แทนที่ฉันบางคนบอกไม่อยากจะมีแฟนไม่อยากมีครอบครัวแต่ว่าไอ้ความสวยความสะดุดตาของเขาอ่ะมันก็เลยทำให้ไปตกหลุมรักเขาชีวิตก็เลยเปลี่ยนจะต้องมีครอบครัวมีอะไร เนี่ยก็ตรงนี้ก็คงจะเปรียบเทียบได้ว่า เขาก็มีหยักของเขาอยู่เป็นธรรมชาติอยู่แต่เราเองต่างหากที่เดินมาสะดุด เขาก็เป็นอย่างนั้นของเขาหน้าตาเขาก็เป็นอย่างนั้น นะศีลเขาดีเขาก็เกิดมาหน้าตาดีเขาเกิดมาอดีตเขาให้ทานเขาก็เกิดมารวย นะเขาเกิดมามีฐานะ ทางสังคมดีเพราะเขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเกิดมาเป็นคนที่มีตระกูลสูงที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ยนะ แล้วก็เราก็ไปสะดุดตา ซึ่งโทษเขาไม่ได้ที่ทำให้เราที่ตั้งใจว่าจะไม่มีครอบครัวแต่สุดท้ายก็มี เพราะใจเราเองสติไม่ดีพอ ก็เลยไปสะดุด นะกับสิ่งที่มันอยู่โดยธรรมชาติของเขาอยู่ นะฉะนั้น จะมองเธอไม่มองทางจะสะดุดล้มไม่สะดุดล้มก็ แล้วแต่จิตเราทั้งนั้นเลย นะถ้าเดินจงกรมบริเวณนี้ก็ต้องตั้งสติในการเดินจงกรมไม่ให้สะดุด นะชีวิตก็คงเป็นแบบนี้ขอให้ตั้งสติดีๆทุกช่วงเวลาของชีวิต จะได้ไม่พลาดนะขอเจริญพรเป็นกำลังใจ